สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สามห้าหนึ่งกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สามห้าหนึ่ง เย็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขหนึ่งเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้า เจ็ดสิบสองพรรษาพร้อมซองเดิมนะคะพี่ได้มาในซองแบบนี้ค่ะ เหรียญเจ็ดสิบสองพรรษารัชกาลที่เก้านะคะพี่ หมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งเหรียญรัชกาลที่เก้าค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระคำหมากนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมเลี่ยมค่ะเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าพระคำหมากค่ะพี่ หมายเลขที่สองค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกบค่ะพี่จ๋าวัดเขาสาริกาค่ะ เหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะคะพี่หมายเลขสามค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขสี่เป็นจอบใหญ่พ่อเงินพร้อมเลี่ยมจับขอบค่ะ เหรียญจอบใหญ่นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมจับขอบไว้นะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเหรียญจอบใหญ่เก่าสวยสามร้อยบาทหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่ พระวัดพลับพิมพ์สมาธินะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ห้านะคะพี่วัดพลับเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทวัดพลับหมายเลขห้าค่ะ หมายเลขที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จารเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามหมายเลขหกค่ะ หลวงพ่อแดงเก่าสวยสามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขเจ็ดค่ะเจ็ดเป็นพระเอ่อ พระขุนไกรอยุธยานะคะพี่อันนี้สอบถามจากเจ้าของมาค่ะ ขุนไกรนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่เป็นขุนไกรพระขุนไกรนะคะพี่จ๋าหมายเลขเจ็ดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเบอร์เจ็ดเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่เป็นพระ หลวงปู่สุขค่ะ พระผงหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋า ด้านบนมีรูห่วงห้อยนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจาน แบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมหมายเลขเก้าค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเก่าสวยสามร้อยบาทค่ะเป็นเหรียญมณฑปหมายเลขเก้านะคะพี่หมายเลขสิบเป็นพระนอนบางขุนพรหมค่ะ มีคราบกรุนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระนอนบางขุนพรหมหมายเลขสิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อสังฆราชชื่นนะคะพี่จ๋าวัดบวรปีศูนย์เจ็ดค่ะ รูปหล่อสังฆราชชื่นวัดบวรนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญพระประจำวันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ เหรียญพระประจำวันนะคะพี่หลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบสองเก่าสวยค่ะ สิบสามเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเกศทะลุซุ้มหมายเลขสิบสามค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบสี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่มีรอยบินนะคะพี่จ๋า หลังมีรอยบินมาแบบนี้ค่ะ หมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพร้อมเลี่ยมค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ นครปฐมสามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนค่ะ ปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่จ๋าล็อกเก็ตพร้อมเลี่ยมนะคะพี่เลี่ยมใช้งานไว้ด้านหลังมีตะกรุดสามดอกค่ะติดจีวรเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ สามร้อยบาทล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนเก่าสวยค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพักนะคะพี่จ๋า พ่อพักวัดบ้านโป่งค่ะพี่ สองสี่หกสามนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อพักวัดบ้านโป่งค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยสีทองมีรอยจานพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทพ่อกวยวัดโคสิตารามหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเอ่อเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดค่ะ ล็อกเก็ตล้อมเพชรนะคะพี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทล็อกเก็ตหลวงพ่อสดเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสองเป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ ปิดตากนกข้างนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมก้นจานค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองค่ะ พ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะคะพี่เป็นเหรียญสองสี่แปดสองค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ สามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่หูเชื่อมเก่าๆค่ะพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ หมายเลขยี่สิบหกเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ สามร้อยบาทพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วค่ะ เนื้อออกสีกะลาเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะ เหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบสามค่ะสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระยาพิชัยดาบหักค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะพี่เป็นเหรียญเลื่อนบารมีนะคะพี่จ๋าเขียนว่ากรรมการหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมค่ะ นี่ค่ะ มาในกล่องแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจรัญนะคะพี่จ๋ามีหมายเลขนะคะพี่จ๋ามีโค้ดมีหมายเลขค่ะมาพร้อมกล่องนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลวงพ่อจรัญค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะสามสิบเป็นพระกิ่งหลวงปู่เทียมค่ะ ปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ กิ่งหลวงปู่เทียมนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะมาพร้อมกล่องค่ะพี่จ๋ามาเป็นกล่องนะคะพี่พระกิ่งหลวงปู่เทียมค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะพี่จ๋าไม่ใช่สี่สิบเอ็ดค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทกิ่งค่ะ พร้อมกล่องเก่าสวยหมายเลขสามสิบค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามห้าหนึ่งไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า